สวัสดีเด้อพี่น้อง นี่มากันแบบว่า
เรียวเรียว
เรา
อะไร
มาแบบเรียวๆเด้อ
เออเอา
แต่ดิแต่รถ ได้ยินเปล่า หมายไม่ตกใจเลย ได้ได้
ดูหลุมด้วย
นะ
ไม่ดูหลุมด้วย เขียว มองไปทางไหนมีแต่สีเขียว
มองไปไหนเดี๋ยว มองหน้าเมียยังเขียว
เอา present สิจะถึงร้านแล้วจะถึงร้านแล้ว
นะนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเบรกล่วงหน้ารถเบรกไม่ได้ เบรกไปน็อตล้อจะหลุด โอ้ยตายแล้วไฟเลี้ยวก็ แต่ก็ไม่ดัง
เอาหลบก่อนหลบก่อนอ้าวหลบ้ก่อน
โอ ย สภาพนี้ใครต้องหลบใคร อ๋อ
ระวัง นี่ไงร้านแตงโมของเรา
นี่คือของ
อันนั้นก็เป็นร้านของเรา ชึบกำลังก่อสร้างอยู่ นะ อ่ะพูดอะไรอีกจบคลิป
มาเด้อไหมพ่อแม่พี่น้องมาดูไร่องุ่นเด้อ มาเลยมามา
ทางเข้าดีๆไม่เข้า
นี่คือไร่องุ่นของเราสองคนนะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็คาเฟ่กำลังจะเปิด กำลังก่อสร้างอยู่ ไปกันนะครับบ๊ายบาย